สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ย
โอ้ย
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ Soulector นะครับ วันนี้เรามาเยือนบ้านของรุ่นพี่คนหนึ่ง เรียกว่าตัวใหญ่ในวงการ
อ้วนเหรอ
ใช่ ตัวประมาณนี้
อ้าว
หนัก100 กว่าโล
โทษเล่นผิด ขอโทษ
ผมว่าพี่เลิกเล่นกับเก้าอี้แป๊บนึง แทบจะไม่มีรายการไหนเคยเปิดบ้านเขามาก่อนเลยผมว่านะ เราอยู่ที่ไหนครับพี่ช้าง เฮ้ยคุยกันก่อนดิ
ของดี
เราอยู่ที่บ้านใคร เดี๋ยวตามไปดูเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับพี่สวัสดี
ครับพี่
เรียนเชิญครับทุกคน
ครับทางนี้ สวัสดีครับ
เฮ้ย จะไปไหนครับ
ทางมันน่าเดินนะ
เรียนเชิญเลยครับ
นี่ครับนี่คือพี่ปิ้นครับ แห่งอาณาจักร carnival ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่แรกที่ได้เปิดบ้านผมเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยให้ใครมาถ่ายเลยเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยก็เนี่ยจริงๆบ้านก็จริงๆเสร็จมาแล้วประมาณ2ปีแต่ว่ายังไม่ได้แบบอยู่แบบ
ขอบคุณมากครับพี่
100% ตอนนี้แต่ว่าตอนสร้างจริงๆก็คือแบบ อยากได้สไตล์ modern มีสระว่ายน้ำมีอะไรแล้วก็แบบมีที่ที่แบบจะแบบ โชว์ของที่เราเก็บสะสมไว้อะไรเงี้ยจริงๆของสะสมอะก็จะเป็นสายแบบที่เกี่ยวข้องกับสาย street street art street fashion แล้วก็เป็นแบบพวกของเล่นที่แบบมันเกี่ยวข้องกับการทำงานของเราอะไรเงี้ยเราก็ชอบเราก็เก็บไว้อะไรเงี้ยพวกแบบเข้ามาตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบของเล่นพวกของสะสมที่แบบ เกี่ยวกับศิลปินอันนี้ก็คือพาร่า
ครับ
เป็นงานของพาร่ามีคอมีแบบอันนี้ของ Undercover
อืม
Apple ของ Undercover เป็ดของ Human Made อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสายที่แบบเป็นสาย street อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกอมกับคอ เป็นรูป
นี่คืองาน
โปสเตอร์
ของโปสเตอร์
เป็นงาน ที่เขาแถมกับน้ำหอมกอมคอเมื่อก่อนอะไรเงี้ย พวก ดีเจ Pioneer of White อะไรเงี้ยก็จะเป็นของที่แบบเก็บสะสมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นงานพวกแบบงานศิลปะที่ชอบอะไรเงี้ยก็จะมาเก็บไว้อะไรเงี้ย
เข้ามาก็จะเจอกับอันนี้โซฟา อันนี้ผมเคยเห็นแล้ว มันเป็นยังไงครับพี่ปิ้น
ก็จริงอันนี้เป็นงานที่ Alex Face ทำกับแพลตฟอร์ม 36 เป็นงานที่ผมจัดขึ้นมาแล้วก็แบบทำเซตเนี้ยขายก็ขายหมดตั้งแต่ในงานแล้วก็อันนี้ของเราเองก็มาตั้งโชว์ที่บ้าน
ก็คือมีโซฟากับเก้าอี้นี้คู่กัน
ใช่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 มุมนี้ก็จะเป็นแบบมุมที่แบบ คนพูดถึงเยอะอะไรเงี้ยคนเอาไปแชร์เยอะมากว่าแบบเฮ้ยทำไม
ใช่ใช่พี่ รูปที่แบบว่าได้ลงในอินสตาแกรมของแบบแต่งบ้านเยอะมากเลยมุมเนี้ย
ใต้บันได ใช่ใช่ใช่มุมเนี้ยจริงๆมันมีที่มาที่ไปมันมาจาก ถ้าคนเคยไปฮ่องกงอ่ะจะรู้ว่ามันมีร้านหนึ่งชื่อ Superman Toy ที่ฮ่องกงแล้วก็แบบเขาจะมีตู้กระจกตู้หนึ่งก่อนเข้าร้านน่ะที่แบบเป็นตู้ใหญ่แบบเนี้ยแล้วก็แบบเป็นขั้นบันไดแล้วก็แบบยัดของเล่นแบบ
ครับ
ทุกอย่างลงในตู้นั้น เราก็เลยแบบเฮ้ยมันสนุกอ่ะมันใส่ของเล่นอะไรก็ได้ในตู้นั้นก็เลยแบบอยากทำตู้แบบนั้นพอสร้างบ้านจริงๆตอนแรกไม่ได้ plan แบบนี้คือแบบมีบันไดขึ้นไปแต่พอเรามีที่แบบเรามองว่าเฮ้ยใต้บันไดมันก็มีที่นี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยลองแบบให้เขาออกแบบเป็นแบบ ใต้บันไดเป็นตู้เก็บของเล่นไปเลยแล้วก็แบบ ลองดูแล้วก็เราก็เอา Bearbrick มาใส่ซึ่งตู้นี้ความสนุกคือว่า เมื่อใดก็ตามที่เราอยากเปลี่ยน feel เราก็เอา Bearbrick ออกใส่เป็นเลโก้ใส่เป็นของเล่นอะไรอย่างอื่นก็ยัดเข้าไปได้แล้วแต่แบบเราอยากจะแบบช่วงนั้นเราอยากจะโชว์อะไรเราอยากจะเก็บอะไรคือจริงๆอยากได้บ้านที่แบบชั้นล่างห้องแบบนั่งเล่นน่ะมันกว้างมันแบบสามารถที่จะแบบต่อกันได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรแบบมาขวางอะไรเงี้ยก็จะมีแค่แบบโซฟาทีวีแล้วก็แบบโต๊ะกินข้าว
ครับ พี่
คือจริงๆเฟอร์นิเจอร์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ชอบก็คือชื่อแบรนด์ Niiq NIIQ ซึ่ง จะใช้หลายชิ้นของเขามากเพราะว่า ทั้งโต๊ะเองทั้งเก้าอี้เองอ่ะมันจะคือเราเป็นคนชอบความเรียบมินิมอลอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมองไม่เห็นขา
เออ
โต๊ะอะไรเงี้ยก็พอสั่งปุ๊บแล้วก็ขอเขาแบบ custom คือ ขอทำเป็นโลโก้ Carnival ใส่ไปในแบบเก้าอี้อะไรเงี้ย
เขาทำอยู่แล้ว
เขาก็ไปทำให้แล้วก็จริงๆคือเราต้องไปทำเองนะไม่ใช่เขาทำให้
อ้าว
คืออย่างเก้าอี้ตัวเนี้ยคือเราไม่ได้สามารถที่จะยกเก้าอี้เนี้ยไปนี่มันเป็นเลเซอร์ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ได้สามารถที่จะยกเก้าอี้เนี้ยไป ลงในเครื่องเลเซอร์ได้เพราะว่ามันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนทำเก้าอี้ตัวเนี้ยเขาก็จะแยกพนักพิงอันเนี้ยส่งให้เรา
ใช่
แล้วเราไปเลเซอร์เองแล้วเราส่งกลับให้เขาเพื่อไปประกอบเก้าอี้ของมัน
อ๋อ
ก็จะแบบอยากจะ custom เป็นแบบของตัวเองก็เลยแบบสั่งทำไม่ขายทำใช้เอง
แล้วถ้าทำขายอะพี่ ไม่เอาไม่เอาหรอกผมว่ามีคนซื้อนะ
หรองั้นเดี๋ยวทำเลยก็ได้
เอ้ย เอ้ย
ใครนะอย่ารู้ที่อยู่นะ
พี่เอาทุกทางมาเลย
เรียบร้อย
ก็ทำมา5ตัวนี่แหละก็ใช้เองที่บ้าน
เก้าอี้พี่ยังขายหมดทุกตัวเลย
เอาง่ายๆ5ตัวในโลก ไม่มีอีกแล้ว
แล้วก็อันนี้ผมเห็นพี่เคยถ่ายลง
ครับก็เป็นโซฟานั่งล่างอันนี้จริงๆเป็นแบรนด์ชื่อทัคคินี่เป็นแบรนด์จากอิตาลีซึ่งแบบ
มันคือของอะไรอะพี่
คือจริงๆแล้ว ข้างล่างเนี้ยอยากได้โซฟาที่แบบสีมันเด่นนิดนึงแล้วก็แบบ shape ของมันอยากให้ดูแบบเป็นโค้งเป็นแบบเพราะเราชอบ feel แบบ มันเหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งอะที่เอามาวางแบบแต่งบ้านได้อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้นั่งแบบสบายแบบโอ้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราชอบที่แบบทรงและ shape ของมันก็เลยแบบสั่งมาซึ่งอันนี้รอประมาณแบบ น่าจะมี6 เดือนกว่าจะได้เพราะต้องผลิตที่แบบ ที่ต่างประเทศแล้วก็ส่งมา
คือเขาจะทำเมื่อสั่ง
เมื่อสั่งใช่ใช่ใช่จริงๆจะบอกว่าโซฟาสีเนี้ยจริงๆเห็นครั้งแรกคือมันได้ inspiration มาจากบ้านของเบกกี้กู
อ๋อ
คือเบกกี้กูอ่ะมันจะมีมุมที่แบบเขาชอบถ่ายกับโซฟาตรงนั้นแล้วโซฟาเขาจะสีประมาณคล้ายๆแบบนี้แล้วเห็นแล้วมันแบบจริงๆบ้านเขาก็ใกล้เคียงกับบ้านเราสีหมายถึงโทนสีนะใกล้เคียงกับบ้านเราแล้วเออสีนี้มันสวยอะไรเงี้ยก็เลยไปหาแบบ
อืม
แบรนด์ที่แบบมัน shape มันได้ทรงมันได้แล้วเราออกมาเป็นตัวนี้
ทำไมต้องโอทัฟฟอร์ดพี่
แมนยูนะพี่
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นแฟนแมนยูก็เลยแบบซื้อเลโก้โอลด์แทฟฟอร์ดมาต่อแล้วก็เนี่ยมาวางโชว์ตรงนี้ต่อเอง
พี่มีเวลาสอนนะผมถามี
ม ก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยมาต่อแล้วก็แฟนช่วยต่อด้วย
แต่สนามพวกแอนฟิลด์อะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับเพราะเลโก้เขาไม่ทำแล้ว เขาแบบสโมสรระดับโลกเท่านั้น
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มันเป็นโซฟา
พี่ผมไม่กล้า
คือแบบโซฟาที่ทำมาจาก รูปแบงก์ดอลลาร์ คือเห็นแบบเห็นมีคนใช้ในอินสตาแกรมก็เลยแบบลองสั่งมาดูซึ่งแบบมันก็ตลกดีเหมือนแบบ ว่าเรามีเงินกองอยู่เลย
เงินเยอะอะ
ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับ ซึ่งจริงๆบ้านเนี้ยจะบอกว่า ยังแต่งไม่เสร็จ 100% เพราะว่า ยังไม่ได้มีโอกาสมาอยู่ 100% แล้วก็แบบยังไม่มีเวลาหาแบบอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบเป็นห้องที่ใช้ประจำเป็นห้องแบบนั่งทำงานห้องนั่งเล่น
ว้าว
เชิญเลยเชิญเลย ก็ห้องนี้จะใช้บ่อยเกือบจะที่สุดเพราะว่านั่งดูทีวีเล่นเกมดูซีรีส์ดูต่างแล้วก็แบบ มีตู้ที่แบบสะสมของเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตู้นี้จริงๆยังทำไม่เสร็จคือเดี๋ยวมันจะแบบทำเป็นกระจกปิดป้องกันฝุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบมีไฟมีอะไรที่เก็บของเล่นจริงๆก็ตอนนี้ก็คือใช้ชั่วคราวอยู่ แล้วก็จะแบบเอาของสะสมที่เราสะสมเนี้ยมาอย่างเช่นแบบ
อืม
โต๊ะเนี้ยก็เป็นของฟูทูล่า ที่ซื้อมา โต๊ะเนี้ยเป็นคอลเลกชันของฟูทูล่าแล้วก็เดี๋ยวมีคอลเลกชันของฟูทูล่าให้ดูเพราะว่าเก็บหลายอย่างของเขาไว้อะไรเงี้ยก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นที่แบบ เก็บไว้เป็นของเล่น Star Wars ที่ชอบอะไรเงี้ยก็เอามาโชว์ ในห้องนี้
คือพี่เป็น กิ๊ก Star Wars
ใช่ใช่ใช่ชอบ Star Wars ชอบ Darth Vader ก็คือจะเก็บแบบส่วนใหญ่จะเก็บทุกอย่างที่เป็นแบบ Darth Vader เก็บไว้อะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ Darth Vader คอมีแบบ Darth Vader ที่เป็น Baby Milo อะไรเงี้ยก็จะชอบแบบเก็บแบบ
นี่ Potato Head เลยพี่
ใช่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 คือ
ก็เอา
จะชอบ Darth Vader ที่แบบไม่ใช่ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวธรรมดาแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้คือตัวธรรมดาใช่ป่ะ
อ่า
เราชอบตัวที่มันไปแบบทำแบบกวนๆตัวแบบไปทำตลกอย่างเช่นเป็นคอเป็นแบบตัวอ้วนๆเป็นแบบไปทำเป็นแบบมิกกี้ผสม Darth Vader อย่างเงี้ยก็จะชอบตัวที่แบบมันแปลกๆนิดนึงอย่างเงี้ยตัวที่แบบ มาทำให้เป็นการ์ตูน อะไรเงี้ยก็จะชอบใช่
คือถ้าแบบฮอตทอยทำพี่เลยไม่เอาเลย
ก็มีแบบจะมีเก็บจะเก็บแค่ตัวเดียวที่แบบมันเหมือนอะไรเงี้ย
แล้วตัวอื่นก็จะเป็น
ตัวแบบ Hot Toy ก็มีก็ Hot Toy มีเก็บตัวหนึ่งมั้งที่มันเหมือนเลยแล้วก็ แต่จะเน้นตัวที่มันแปลกๆมากกว่า ตัวแบบกวนๆใช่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 
สายแบบพี่สเกลอะ
ซึ่งจริงคนที่เก็บแต่ละตัวพวกตัวอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะจริงๆไปลองดูของเผือกได้ดีเจเผือกอ่ะ คุณเขาจะเก็บโจ๊กเกอร์
อ่าครับ
ใช่ไหมเขาจะเก็บทุกอย่างของโจ๊กเกอร์แต่ว่าเขาก็จะเก็บตัวที่แบบเป็นโจ๊กเกอร์ธรรมดาเขาจะไม่เอา เขาจะแบบโจ๊กเกอร์เป็นเป็ดโจ๊กเกอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะสนุกมันจะแบบได้ตัวแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พวกนี้เป็นพวกวิดีโอเกมที่แบบ เก่าๆที่แบบเก็บสะสมไว้อะไรเงี้ยเคยเห็นบ้านพี่เต้ใช่ป่ะที่เป็นวิดีโอเกม
ครับ
ของผมก็จะแบบเก็บของที่เป็นของซูเปอร์แฟมิคอม ทันป่ะทันยุคซูเปอร์แฟมิคอมป่ะก็จะมีแบบตลับอย่างเงี้ย
อ๋อ ทันพี่หัวโป อ่า
ซูเปอร์แฟมิคอมก็จะแบบ
เฮ้ยผมทันที่เป็นหัวโปแล้วอะ
นี่ก็อันนี้เป็นตลับจริงๆก็จะแบบเก็บพวกแบบซีรีส์เนี่ย Final Fantasy
เล่นได้เล่นไหมพี่หรือว่าไม่เล่นเลย
ก็เมื่อก่อนเล่นก็จะเก็บพวกแบบเนี้ยสะสมไว้อะไรเงี้ยแต่ห้องนี้ก็คือเดี๋ยวจะทำเป็นตู้กระจกครับแล้วเก็บพวกของสะสมต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ห้องนี้ก็ใช้บ่อยที่สุดในบ้าน
พี่เล่นเนโอจิโอด้วยเหรอ
อันนี้มี Neo Geo แบบ มีเครื่องแล้วมีตลับจริงนะ
มันยังเปิดได้อยู่พี่
เปิดได้แต่ไม่ได้เปิดนานมากแล้ว <laughs> มี Samurai Shodown มี Art of Fighting King of Monster อย่างเงี้ยก็จะแบบเก็บไว้นี่เครื่อง
เก้
ซูเปอร์ใช่คือเมื่อก่อนจะเก็บสะสมพวกแบบวิดีโอเกมแบบเก่าๆไว้เยอะมากอะไรเงี้ยพวกนี้แบบ ก็เก็บไว้อันนี้เป็นซีรีส์ BioShock เป็น Big Daddy ตัวแบบดำน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
เอ้ยแสดงว่าพี่ก็
ของ Xbox ไงพี่
สายเกมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนจะแบบเล่นเยอะมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแต่ว่าก็จะเก็บพวกแบบเกมเก่าๆเก็บไว้เยอะ ตัวนี้ Herman Miller
ชัด เลย
Herman Miller
เอามามิลเลอร์
ชื่อรุ่น Sound หรืออะไรสักอย่างแหละก็คือ
อืม
ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่
มันสบายจริงเลยพี่ครับมันเลย
<laughs> ลองนั่งดูคุณลองนั่งครับ
ชิบหายแล้ว
จริงๆเขามีหลายรุ่นนะรุ่นที่ดังที่สุดของเขาคือ Aeron Chair ใช่ไหมอัน
แต่ผมไม่ค่อยชอบแอรอนนะพี่ดีเหรอ
นั้นผมใช้อยู่ที่ออฟฟิศใช่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นที่เกือบจะถูกที่สุดของเขามั้ง
<laughs> มันเอ็นได้จริงไหมเนี่ยพี่
นั่ง ก็ได้ลองพิงดู พอได้
หัวฟาดป๊อกเรียบร้อย
รุ่นนี้ก็เป็นแบบรุ่นที่แบบรองลงมาของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งโอเคอยู่
ลองนี่คือเท่าไหร่อะพี่
รองลงมาตัวนี้น่าจะประมาณ 20,000 มั้ง
20,000อ๋อคือ
หมื่นปลายๆ 20,000 แต่ว่าถ้า Aeron มันจะแบบ
ลองจากแอรอน
3-4 หมื่นขึ้นไปอะไรเงี้ย
ครับ พี่ชอบเอหรือใครป้ายยามัน
ไม่ชอบเองชอบเองจริงๆข้อดีของมันก็คือว่าจริงๆ
เออ <laughs>
Herman Miller เขารับประกัน12ปีถ้าเกิดสมมติมีอุปกรณ์อะไรเสียทุกอย่างอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนได้หมดเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้หมดเลย
โอ้
ก็ดีครับ
คือนั่งทำงานทั้งวันมันก็ช่วยได้จริงเลยพี่
ก็ช่วยได้จริงๆ
ที่ผมเห็นหมุนมามุมนี้เจอตู้เย็นสเม็กซูพรีมด้วย
ใช่ก็น่าจะเป็นของที่แพงที่สุดในห้องนี้แล้ว <laughs> ก็เอาไว้กินน้ำใส่น้ำอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่พี่ อืม
กินในห้องนี้อะไรเงี้ย
มาถึงห้องทำงาน carnival ตอนนี้ carnival อายุกี่ขวบแล้วครับพี่
ปีนี้ปีที่11ครับ
11แล้วเหรอพี่
ใช่ใช่ 11
มันเริ่มมาจากอะไรพี่ตอนแรก
จริงๆตอนแรกเริ่มมาจาก อยากจะเปิดร้านเล็กๆก่อนคือขายรองเท้ารุ่นที่เราชอบอะไรเงี้ยเริ่มจากร้าน Converse ก่อนขายได้แบรนด์เดียว Converse แล้วก็แบบมันค่อยๆแบบพัฒนามามากกว่าก็คือเพิ่มจากแบรนด์ Converse เป็นแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบ multi-brand เต็มตัวแล้วก็ขยายมาทำแบรนด์ของตัวเอง หลังๆข้าวของเครื่องใช้ที่เห็นในบ้านก็แบบหลายอย่างก็เป็นของ Carnival อย่างเงี้ยทำเอง
ที่พี่ออกพวกอะไรอะของอุปกรณ์ใช้ภายในบ้านนี่พี่สนองบ้านหลังนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็มีบางส่วนที่แบบเราจะใช้เองแล้วก็ทำออกมาขายเลยอะไรเงี้ยก็มี
อืม
แต่จะชอบจริงๆจะชอบเฟอร์นิเจอร์ที่แบบ ที่มันลิงก์กับพวกแบบศิลปินที่เราชอบอะไรเงี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ยคูทูล่าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องนึงที่แบบมีแบบ เฟอร์นิเจอร์ของคูทูล่า
โอเคครับ
เชิญเดินเชิญครับ พาบุกถึงห้องนอน นี่เลย
ว้าว
จริงๆก็คือห้องนอนเนี่ยเข้ามาปุ๊บจะยังไม่เจอห้องนอนก่อนเป็นโซนแบบ เก็บของแต่งตัวอะไรเงี้ยก็จะแบบตรงนี้จะมี Bearbrick มาวางแล้วก็แบบพวกนี้ก็จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้าข้างนอกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวก walk in closet ห้องน้ำแล้วถึงจะแบบเข้าไปในห้องนอนอะไรเงี้ยก็จะเอา Bearbrick มาเก็บตรงนี้
นี่ถ้าเราไล่ตั้งแต่ข้างล่างมาถึงห้องนี้นี่ Bearbrick เยอะมากเลยนะพี่
ใช่ซึ่งจริงๆจะบอกว่า Bearbrick เนี่ย จริงๆมีเก็บที่ออฟฟิศอีกเยอะกว่านี้อีก อันนี้เก็บแค่แบบบางส่วนที่อยู่ที่บ้านเลือกมาแล้วแล้วก็จริงๆปัจจุบันอ่ะจะบอกว่าหยุดซื้อ Bearbrick ไปแล้ว
ก็คือไม่เราจะไม่เอาตัวใหม่แล้วใช่ไหมพี่
หยุดซื้อ Bearbrick มาประมาณ 2ปีแล้วใช่เพราะว่าเราไม่มีที่เก็บแล้วเราก็ happy กับตัวที่แบบเรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยยกเว้นแบบถ้าเกิดตัวใหม่ที่แบบ เป็นตัวที่เราชอบจริงๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะซื้ออะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ซื้อมาแบบ2ปีแล้วอันนี้ก็คือเป็นโซนแบบ walk in closet ใช่ป่ะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นแบบห้องน้ำอะไรเงี้ยก็จะแบบอันนี้เป็นหุ่นฟูทูล่าที่ได้มาประมาณ 2-3 เดือนละ
อุ้ย สั่งมาจากไหนอะพี่
อันนี้ต้องไปจับฉลากมานะ
เอ้า
จับฉลากในเว็บของ DDD Store ซึ่งเขาเพิ่งทำตัวล่าสุดเป็นตัวนี้มาเลยเป็นพลาสติกแต่ว่าเป็นแบบใสอะไรเงี้ยก็โชคดีจับฉลากได้มา
เมื่อกี้
งานฟูทูล่า
เห็นโต๊ะฟูทูล่าอันนี้ก็เห็นโมเดลฟูทูล่าทำไมพี่ถึงชอบฟูทูล่า
จริงๆเราชอบในงานสไตล์ของงานเขาอะเรามองว่าแบบด้วยลายเส้นด้วยสีสเปรย์พ่นอะไรต่างๆคือมันออกมาแล้วแบบมันถูกใจมากกว่าแล้วก็ชอบเวลามันมาแต่งบ้านเนี่ยมันก็แบบเข้ากับ ความเป็นตัวเราด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบจริงๆจะเห็นว่าเนี่ยยังไม่มีเสื้อผ้าเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้อยู่เต็มๆแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่แบบเก็บไว้ตู้เสื้อผ้านี้ก็จะออกแบบตามแบบ ตามการใช้งานที่แบบใช้จริงๆตรงนี้จะเป็นพวกแบบแจ็คเก็ต The North Face ที่สะสมไว้ เนี่ยจะเป็นแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ The North Face
ครับ
ที่เก็บไว้อะไรเงี้ย
คือจะไว้
ใช่แล้วก็
สายหนาวอยู่ในนี้
ใช่ใช่แล้วก็ตู้เสื้อผ้าจริงๆอ่ะคนที่แบบเป็นแบบชอบ street fashion เนี่ยจะมีเสื้อยืดเยอะ
ครับ
บางบ้านก็อาจจะแบบออกแบบตู้เสื้อผ้าแบบที่แขวนเยอะแต่ที่เนี่ย จะทำตู้เสื้อผ้าแบบ ออกแบบเองก็คือแบบว่าเสื้อยืดมันต้องพับแล้วเราจะทำเป็นแบบลิ้นชักดึงมาได้
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราแบบเสื้อยืดมันพับเยอะๆใช่ป่ะเรามีเสื้อยืดแบบโหหลายร้อยตัวมากแล้วเวลาเราจะดึงอ่ะมันดึงเก็บยากเราก็เลยทำเป็นลิ้นชักที่แบบ สามารถที่จะแบบดึงออกมาได้อะไรเงี้ยเพื่อที่เน้นเก็บเสื้อยืดโดยเฉพาะ ซึ่งบ้านอื่นอาจจะแบบไม่ได้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้อะไรเงี้ยเน้นแขวนเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเน้นแบบพับแล้วก็แบบหยิบได้อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็คือฝั่งพับคือฝั่งนี้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่คือบอก interior ตอนออกแบบเลยพี่ว่าต้องการ
ใช่ใช่ใช่ก็ออกแบบตามแบบของที่เราแบบชอบอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเข้าไปดูได้ เข้าไปดูได้เลยเชิญเลยครับ
แล้วพี่ไม่ชอบ
แล้วก็มีรูปอเล็กเฟสอยู่
อ๋อ
อันนี้ก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับเป็ดแดงครับ
เฮ้ยพี่ถึงใครมาเนี่ยพี่ส่ง message ถึงใครมาเนี่ย ผมไม่เกี่ยว
นี่แหละตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวพามาดูทางเข้าห้องนอนครับ
พี่นั่นคือกระเป๋า carnival
ใช่ใช่ใช่ต่อเดินทาง carnival เนี่ยของแต่งก็จะเป็นของที่แบบเราขายด้วยเราแบบเอาเข้ามาขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเช่นพรมเนี้ยก็จะเป็นพรมแบบ ไอตัวแบบที่เราเพิ่งทำล่าสุดพรมเสือ
อันนี้ collab ด้วยหรือเปล่าครับพี่
ใช่ใช่ collab กับแบรนด์ Raw Emotion ครับ ห้องนอนก็โล่งๆไม่ค่อยมีอะไรมาก คือมีเตียงแล้วก็ยังไม่ได้เติมเฟอร์นิเจอร์บางส่วนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นที่ค่อนข้างห่วงก็เลยต้องเอามาเก็บไว้ห้องนอนไม่อยากให้คนอื่นนั่งเดี๋ยวจะเสียก็คือตัวเนี้ยมันเป็นโซฟาโมเดอร์นิก้า ทำกับฟูทูรา ซึ่งจริงๆมันมีแค่25ตัวในโลก
25 พี่
ใช่แล้วตอนนั้นคือแบบนั่งอยู่หน้า ตอนนั้นเขาประกาศวันที่จะขายอะประมาณแบบเที่ยงคืนก็นั่งอยู่หน้าแบบคอมแล้วก็แบบ refresh refresh เพื่อเตรียมที่จะกดให้ทันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็กดทัน
แล้วพี่กดทัน
จริงๆได้มาเป็นเซตก็คือ มีชิ้นนี้ โซฟา มีเก้าอี้เดี่ยวมีตู้แล้วก็มี ตู้อยู่ห้องนู้นเมื่อกี้ข้างๆตู้เย็นแล้วก็โต๊ะกลมตรงกลางก็จะเป็นแบบฟูทูล่าโมเดอร์นิก้าแล้วมันจะมีลายเซ็นอยู่
อ๋อ
ตรงนี้ก็เลยแบบไม่อยากให้คนอื่นมานั่งเดี๋ยวโดน <laughs> จะโดนแค่นั้นเอง
ใช่เดี๋ยวมันจะ เสียหาย
ใช่ใช่ใช่ก็เลยมาเก็บไว้ในห้องนอนครับ ห้องก็จะแบบเนี่ยเห็นออกไปเป็นสวนมันก็จะแบบดูแบบ ร่มรื่นนิดนึงก็โอเคครับ ก็ยังไม่ได้มีแบบเฟอร์นิเจอร์เพิ่มไม่มีทีวีไม่มีอะไรเลยยังแบบ ต้องทำเพิ่มอีก
Star Wars ที่เต็มบ้านอยู่
ใช่ใช่
ทุกมุมเลยอะทุกห้อง
เยอะมาก
โอเคครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมดของบ้านพี่ปิ้น carnival ครับ พี่อยากฝากอะไรให้คนดูทางบ้านไหมครับ ฝากร้าน carnival ก็ได้หรือว่าพี่อยาก spoil คอลเลกชันใหม่ก็ได้นะพี่เผื่อให้คนติดตามกัน
สปาคอลเลคชันใหม่เดี๋ยว
แล้วแต่พี่เลยครับ
<laughs> ก็จริงๆฝากร้าน carnival ไว้ด้วยแล้วกันครับ ก็คือใครจริงๆที่สนใจของพวก sneaker street fashion ก็เข้าไปดูได้ที่ www.carnivalbk.com แล้วก็ Facebook กับ Instagram Carnival ครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูได้
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ ได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณพี่ปิ้นมากครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
มีอะไรพอถึงมาถึงมือได้ไหม โทษโทษโทษ
ยกนี้กลับไปเลยไหม